ฉันไม่สนคำใครเที่ยวไปไม่รู้ไม่ชี้
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาอยู่ที่บริเวณถนนเจริญกรุงนะ ผมมาเปิดคลิปที่บริเวณด้านหน้า วัดมังกรกมลาวาสนะทุกคน นี่ หรือวัดเล่งเน่ยยี่นะทุกคนนี่นะฮะเส้นนี้เป็นเส้นถนนเจริญกรุงนะ ไม่ได้มานานเหมือนกันเส้นนี้จำทางไม่ค่อยได้นะทุกคนไม่ได้ข้ามฟากเข้าไปด้านในเลยรถเยอะ ดูบรรยากาศคร่าวๆด้านนอกแล้วกันนะทุกคน พอดี มาเดินเที่ยวย่านเจริญกรุงนะทุกคน นี่นะฮะ เส้นนี้วันนี้ก็คนคึกคักเป็นพิเศษนะ นี่นะฮะ ย่านนี้ก็จะเป็นศูนย์รวม ของพวกยาสมุนไพรจีนนะทุกคน แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่บ้างนะ นี่นะฮะ ผมเดินมาเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ก็ จะถึงแยกที่จะเลี้ยวขวาไปเยาวราชละ นี่นะบรรยากาศทุกคน ฝั่งนู้นก็เจริญกรุงยี่สิบเอ็ด ฝั่งนี้เจริญกรุงสิบหกนะทุกคนในซอยนี้ก็เข้าไปเดินเที่ยวได้นะ ซอยเจริญกรุงสิบหกมันก็จะทะลุเยาวราชเหมือนกันนะทุกคน นี่นะฮะ ถ้าใครจะ มาเที่ยว วัดเล่งเนยี่หรือมา วัดมังกรกมลาวาสนะมาลง เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรได้ทุกคนนี่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ใกล้ๆกับ วัด เล่งเนยี่เลยนะทุกคนนี่นะอยู่ระหว่างเจริญกรุงสิบหกกับเจริญกรุงยี่สิบเอ็ดนะทุกคน นี่นะ อาคารคลาสสิกมากเลย เป็นสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะทุกคน นี่ใครไม่อยากนั่งรถเมล์หรือรถส่วนตัวมา นั่ง เอ็ม อาร์ ที มาได้นะทุกคน ไปฮะเดี๋ยวเราเดินเล่นเรื่อยๆกันนะทุกคน มาเรื่อยๆก็จะเห็นป้ายนะฮะ ตรงไปก็จะไปหัวลำโพงนะฮะ เลี้ยวขวาก็เยาวราชเลี้ยวซ้ายก็บำรุงเมืองนะ โอ้ตรงนี้ก็ยังมีความอาคารเก่าอยู่นะตรงธนาคาร ที ที บี นะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมีร้านรวง เจ๊กุงกระเพาะปลาแล้วก็มีพวกบ๊ะจ่างนะ ย่านคนจีนครับย่านนี้คนไทยเชื้อสายจีนนะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะไอ้ฝั่งที่ผมยืนอยู่นะนี่ สองฝั่งฝั่งนี้ก็เป็น ทางเข้า เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะทุกคน นี่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกประตูอะไรนะ นี่นะฮะ สถานีวัดมังกรนะทุกคนรถไฟฟ้าสะดวกสบายเลยนะ นี่นะฮะใครชอบความสะดวกสบาย ฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งเจริญกรุงสิบแปดนะ นี่ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะทุกคน คลาสสิก เดินเที่ยวเที่ยวย่านนี้นะทุกคนคลิปนี้น่าจะไม่ยาวมาก เราก็มาถึงบริเวณแยกแปลงนามแล้วนะ นี่ให้ทุกคนดูบรรยากาศ สบายๆนะวันนี้ อากาศไม่ร้อนน่าจะครึ้มฝนนะฮะเส้นนี้เป็นเส้นเจริญกรุงนะทุกคน นี่นะฮะ เราเดินมา แยก แปลงนามแล้วนะ นี่ฮะทุกคน ย่านนี้นะเป็นย่านถนนแปลงนามนะ เดี๋ยวเรา ไปฝั่งหัวลำโพงดีไหมเนี่ย ไปฮะ ข้ามยากนิดนึงนะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นมูลนิธิ คนดูตึกเก่าร้านเก่าย่านถนนเจริญกรุงนะทุกคน นี่อาคารเก่าๆคลาสสิกเลยนะ ตอนนี้ผมก็เดินมาผ่านหน้าห้างแอมไชน่านะทุกคน ใครร้อนๆนะเข้าไปเดินในบริเวณห้าง แอมไชน่า นี่นะทุกคน แอมไชน่าทาวน์นะ ไปฮะทุกคน เดินเที่ยวๆเล่น ย่านนี้นะ วันว่างๆของเรานะทุกคนเดินไปเรื่อยๆ เออผมว่าตรง สี่แยกตรงนี้ผมไม่แน่ใจ จะมีร้านลอดช่องสิงคโปร์นะทุกคน ใช่เปล่าไม่รู้ คือเขาย้ายจากร้านเดิมมามาที่ใหม่นะเพราะว่า ร้านเดิมที่เป็นเจ้าเก่าแก่ของลอดช่องสิงคโปร์นะ ที่อยู่บริเวณด้านเก่าเลยอันเก่าเลยจะอยู่บริเวณทางเข้าโรงหนังสิงคโปร์นะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นโรงหนัง ศาลาเฉลิมบุรี นะฮะ ตอนนี้น่าจะโดนรื้อไปหมดแล้วแล้วก็ เขาน่าจะเวนคืนที่นะตรงนั้นจะมีร้าน อ่ายาขมน้ำเต้าทองด้วยนะติดติดกันกับร้าน อ่าขนมลอดช่องสิงคโปร์นะ ก็เป็นตำนานที่มาของชื่อนะฮะ ลอดช่องสิงคโปร์นะแต่ตอนนี้เขาน่าจะย้ายมาอยู่ตรงบริเวณแยกหมอมีแล้วนะทุกคนอ่านี่ฮะเราเดินมาถึงแยกหมอมีแล้ว ไม่แน่ใจจะมีร้านลอดช่องสิงคโปร์ไหม น่าจะมีนะเพราะว่า ผมเคยเดินผ่านรอบหนึ่งแล้วทุกคน ถ้าผมเดินมาถึงบริเวณสี่แยกหมอมีแล้วนะทุกคน ผมว่าเดี๋ยวผมแวะไปทานลอดช่องสิงคโปร์ดีกว่านะฮะทุกคนตอนนี้ ร้านย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วนะ ไปฮะทุกคน เพราะว่าร้านเดิมก็อยู่ตรงนี้นะ ร้านลอดช่องสิงคโปร์เดิมจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอ่านี่ร้านใหม่นะทุกคน อยู่ตรงนี้เลย นี่นะบริเวณ แยกหมอมีนะทุกคน ไอ้ตรงนี้ก็จะไป สี่แยกเฉลิมบุรี นี่นะ นี่นะตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณเก่าที่เขาเวนคืนที่แล้วเพราะว่าตรงไปเนี่ยร้านเก่าร้านลอดช่องสิงคโปร์น่าจะอยู่ตรงนี้ติดกับยาร้านยาขมน้ำเต้าทองนะ เดินสวนขึ้นมานะทุกคนนี่ ถ้าใครอยากจะมาทานนะ ตรงนี้ก็จะมีร้านกู่หลงเปาเหมือนกันนะทุกคน มีหลายที่เลยมีที่ถนนสงวาดแล้วก็ แยกหมอมีด้วยเดี๋ยวมา อุดหนุนลอดช่องสิงคโปร์หน่อยดีกว่า อ่านี่เราก็มาอยู่หน้าร้านลอดช่องสิงคโปร์ร้านใหม่แล้วนะเพราะว่าร้านเก่านี่นะฮะเกิดมาจากร้านเก่านะนี่ฮะ ยังเป็นป้ายเดิมนะสิงคโปร์โภชนานะลอดช่องสิงคโปร์นะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปทานลอดช่องกันดีกว่านะทุกคน ไปฮะเดี๋ยวเราไปทานลอดช่องสิงคโปร์พี่สั่งด้านในหรือว่าสั่งตรงนี้ครับ เอาหนึ่งถ้วยแล้วกันเนาะ ครับผมนี่นะฮะทุกคน เราเข้ามาถึงเดินมาบริเวณเจริญกรุงแล้วก็ ต้องมาอุดหนุนหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะ เป็นร้านใหม่แล้วนะ ย้ายมาจากร้านเดิม ผม นั่งแอบๆหน่อยแล้วกันทุกคน ตรงนี้ก็ได้ครับ คลิปนี้นะฮะพามาทาน ลอดช่องสิงคโปร์นะ สามสิบห้าบาทนะทุกคน แก้วก็ประมาณนี้นะ เขา ปรับราคาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกแปดนะทุกคน เป็น ลอดช่องสิงคโปร์เจ้าแรกดั้งเดิมนะแต่ว่าย้ายมาอยู่ที่ใหม่นะ เพราะว่าที่เดิมน่าจะโดนเวนคืนไปแล้วดั้งเดิมก็อยู่บริเวณปากทางเข้าโรงหนังสิงคโปร์นะทุกคน เหมือนที่เล่าให้ฟังนะ พอโรงหนังสิงคโปร์ โดนรื้อกลายเป็นโรงหนังศาลาเฉลิมบุรี ออกไปแยกเฉลิมบุรีได้นะ ร้านเนี้ยเป็นร้านเก่านะชื่อร้านสิงคโปร์โภชนา สมัยร้านเดิมก็มีอาหารขายมีอะไรขายด้วยนะ แล้วก็ ตอนนี้เหลือแค่ขายลอดช่องอย่างเดียวนะทุกคนรสชาติไม่หวานมากนะ ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สี่ละ นี่นะใครที่เคยฟังตำนานลอดช่องสิงคโปร์นะ รสชาติไม่หวานมาก เดินมาร้อนๆนะเจอลอดช่องสิงคโปร์ เส้นมันจะหนุบๆหน่อยแล้วก็แข็งๆเย็นๆแต่ไม่หวานมากนะ แต่เส้นมันอร่อยแหละครับทุกคน ใครที่เดินไปร้านเดิมไม่เจอนะทุกคนเพราะว่าโดนเวนคืนที่แล้วนะ ร้านนี้ย้ายมาประมาณปีกว่าๆแล้วนะเห็น อาเจ้เจ้าของร้าน บอกนะ เพราะว่าร้านเดิมมันโดนเวนคืนไปหมดแล้วย่านนั้นน่ะย่านเฉลิมบุรี เยาวราช มาง่ายนะแยกหมอมีเลยนะทุกคน แยกหมอมีมาเส้น ถนนเจริญกรุงเลยนะแต่ว่าอยู่ตรงสี่แยกเลยนะ ใครมาลง รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะเดินย้อนขึ้นมานิดเดียวนะเจอเลย จะอยู่ตรงสี่แยกหมอมีเลย ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะเดินย้อนขึ้นมา บริเวณสี่แยกหมอมี ร้านหาง่ายทุกคน โอเค เรียบร้อยทุกคนเกลี้ยง หมดแก้วแล้วนะอร่อยดี ผ่านไปผ่านมานะฮะแวะมากินลอดช่องสิงคโปร์นะชื่นใจนะดับกระหายช่วงแบบร้อนๆได้นะทุกคนแวะมาทานนะครับ ลอดช่องสิงคโปร์เจ้าแรกเจ้าเดิมต้นตำรับนะทุกคน ไปฮะทุกคนอิ่มแล้ว เนี่ยสาม สามสิบห้าบาทนะครับ <laughs> อร่อยเลยครับเคยไปทานแต่ร้านเดิม ร้านใหม่ไม่ได้ทานใช่ใช่เพราะตอนก่อนผมเคยไปทานร้านเก่า อ๋อใช่ใช่ผมดูหลายคลิปแล้ว <laughs> ใช่เลยตามมาทานร้านใหม่อร่อยเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ ไปฮะทุกคน อิ่มแล้ว เดี๋ยวเรา กลับไปทางหัวลำโพงดีกว่านะทุกคน ไปฮะ นี่นะข้างๆร้านสิงคโปร์ก็มีซาลาเปากูลองเปานะเจ้าอร่อยเจ้าเด็ดเลยทุกคนแต่วันนี้เราทานมาจากทรงวาดแล้ว นะ
ร้านเดียวกัน
<laughs> ร้านเดียวกันนะพี่
ร้านเดียวกันนั่นเป็นครัวเราเขาจะตามแล้วส่งมานี่
โหเมื่อกี้ เมื่อกี้คนเป็นร้อยเลยอะ
อ่าเยอะเยอะ
<laughs> เมื่อกี้
แล้วนั่นร้านดั้งเดิมดั้งเดิม
คนเป็นร้อยเลยเมื่อกี้ลูกค้าเพียบ <laughs> โอเคครับทุกคนไปฮะ คลิปนี้ มาเดินถนนเจริญกรุงแล้วก็มากินลอดช่องสิงคโปร์นะทุกคน อุ้ยรถมาแล้ว นี่นะฮะบริเวณ แยกหมอมีนะทุกคน สี่แยกหมอมีเลย เดี๋ยวเราเดิน เดินกลับกันครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมา คลิปนี้ไม่มีอะไรนะ มาเดินตรงถนนเจริญกรุงแล้วก็ แวะมากินลอดช่องสิงคโปร์นะทุกคน เดี๋ยวเราเดินจาก แยกหมอมี ไปขึ้นรถเมล์ตรงหัวลำโพงนะฮะ แล้วก็กลับบ้าน คลิปนี้ก็สั้นๆนะทุกคนไม่มีอะไรมากพอดี คลิปที่แล้วผมไปเดินเที่ยวที่ย่านถนนทรงวาดมา แล้วก็ เดินเที่ยวเลาะมาเรื่อยๆนะ มาทางเส้นเยาวราช ก็เลยวิ่งเอ้ยก็เลยวิ่งว่าก็เลยทะลุซอยมาทาง อ่าถนน วัดมังกรนะซอยซอยมังกรนะทุกคน เดินเล่นๆไปทุกคน ไปฮะเดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศ ตึกรามบ้านช่องตรงนี้ไปนะทุกคน ความขลังความคลาสสิกนะ ก็มีร้านคาเฟ่ร้านกาแฟเยอะอยู่นะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู อาคารเก่าเนี่ยอยู่หัวมุมเลย โคตรคลาสสิกเลยนะทุกคนสวยงามจริงๆอยู่ปากซอยกลันตันนะนี่ เป็นอาคารเก่านะนี่ถ้าเกิดแบบ รีโนเวทสวยๆทำด้านใต้เป็นร้านอาหารหรือร้านอะไรนะทุกคนอยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยนะ โคตรสวยอะโคตรคลาสสิกอะ ดีนะเขาตัด ตัดต้นไม้ออกแล้วอะไม่บังสภาพตึกนะนี่ สวยมากเลยอะ นี่อยู่ปากซอยเลยอะหัวมุมพอดีเลย นี่ตรงไปก็ แยก หมอมีนะทรงวาดเยาวราชนะ อย่างคลาสสิกโซนนี้เป็นพวก ตึกเก่าอาคารเก่าคลาสสิกคลาสสิกเยอะนะทุกคนแล้วก็เป็นพวกร้านอาหารนะนี่ เฮงยอดผักร้านนี้ก็ ร้านในตำนานอีกร้านนะ นี่นะฮะ เฮงยอดผักกินไม่รู้อิ่มนะทุกคน นี้เป็นอะไรเป็นโฮสเทล สวยมากเลยนะ อ่านไม่ออกอ่านว่าอะไร นี่นะ น่าจะเป็นโฮสเทลนะ นี่ผมให้ดูอีกตึกหนึ่งห้างง่วนชัยหลีเป็นอาคารเก่าสี่ชั้นนะ ยังคงความคลาสสิกสวยงามอยู่ด้านบนก็ยังเป็นแบบระเบียงมี ด้านบนก็น่าจะมีอาคารด้านบนอีกนะสวยนะ นี่นะฮะ สวยงามเลย ตึกเก่าอาคารเก่านะทุกคน นี่ ความคลาสสิกสวยงามของตึกของอาคารนะ อนุรักษ์ไว้นะฮะให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ชม ไปฮะเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะไปนั่งรถเมล์ที่สถานีหัวลำโพงกลับบ้านนะทุกคน ตอนนี้ก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะฮะ อาคารเก่านะฮะ นี่มีอีกหนึ่งอาคารนะสวยมากเลย เขาน่าจะลอกเอาสี ไม่ได้เอาลอกเอาสีเราน่าจะแบบเหมือนกับขัดให้เป็นสีเดิมสีพื้นด้านในอะแล้วก็มีตัว มีตัวอักษรจีนอยู่นะ อย่างคลาสสิกเลยทุกคน แล้วก็ น่าจะทำเป็นร้านอาหาร ด้านบนไม่แน่ใจว่าทำเป็นพวกโฮสเทลหรือเปล่านะแต่ด้านล่างเป็นร้านกาแฟนะเป็นคาเฟ่นะทุกคน สวยจริงๆ อย่างคลาสสิกอ่ะ นี่นะ มีตัวหนังสืออักษรจีนด้วยนะที่ว่าลอกๆอยู่นะ หลังคาจะเป็นหลังคากระเบื้องดั้งเดิมแล้วนะทุกคน คลาสสิกมากเลยนะ นี่ร้านนี้ ยังมีเวสป้าให้เห็นนะ คลิปนี้เดินอย่างเดียวนะฮะเดินมากินลอดช่อง เป็น ขากลับบ้านเราแล้วนะ ซอยนี้เป็นซอยสุกรนะทุกคนทะลุไปฝั่งเยาวราชได้นะ มันทะลุได้หมดอะทุกคน นี่ร้านนี้แบบโคตรคลาสสิกอะ ดูการจัดวางอะ ร้านนี้ร้านหัวมุมเลยนะทุกคน เป็นร้านคาเฟ่เก๋ๆเลยนะ อยู่บริเวณนี้เลยนะหัวมุมเลย Lemon Core and Co นะทุกคน ร้านสวยน่ารักมากเลยนะ นี่นะเราก็อยู่บริเวณแยกไมตรีจิตแล้วนะ ซ้ายมือก็จะเป็นสถานีรถไฟหัวลำโพงนะเดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถเมล์ตรงหัวลำโพงนะทุกคน รอไฟแดงก่อนไฟแดงแล้วนะ ไปฮะทุกคน ข้าม เห็นตึกเก่าไหมสีเหลืองๆสวยนะ นี่คือร้านที่เราเดินมาเมื่อกี้นะเปิดเป็นร้านกาแฟเป็นร้านคาเฟ่นะนี่นะฮะ สวยมากเลยอะ อยู่บริเวณหัวมุมเลย หัวมุมตรงแยกไมตรีจิตตรงถนนไมตรีจิตเลยนะทุกคนร้านนี้ ใครมา แวะมาได้สายคาเฟ่นะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสตาร์บัคนะตึกสีเหลืองๆนะ นี่นะทุกคนคาเฟ่ร้านกาแฟเยอะนะย่านนี้สวยๆเลย นี่นะสตาร์บัค ไปฮะ ไฟเขียวแล้ว เฮ้ย เนาะ นี่นะฮะเราข้าม คลองผดุงกรุงเกษมที่เป็นเรือไฟฟ้ามานะทุกคน นี่นะ กลางสะพานเลยนะ นี่ เดี๋ยวเราเดินไป ขึ้นรถเมล์ตรงหัวลำโพงนะทุกคน ให้ทุกคนดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะผมเคยมาถ่ายคลิปตรงนี้แล้วนะ บริเวณท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะ วนรถ ไปฮะเดี๋ยวเราเดินข้าม เดินไป หัวลำโพงนั่งรถเมล์กลับกันครับทุกคน วันนี้เดินประมาณเกือบสิบโลแล้ว <laughs> เดินไกลมาก <laughs> วันนี้ไม่ต้องเดินออกกำลังกายแล้วนะทุกคน ไม่ต้องเข้าไปเดินลู่ที่ คอนโดละ แค่เดินถ่ายคลิปนี่ก็เป็นสิบกิโลนะ
ท่าเรือ ลพบุรี บ้านหมี่ บ้านตาคี หนองโพ นครสวรรค์ ปากน้ำโพ ชุมแสง บางมูลนาก หนองตะขบ Destination ประมาณหนึ่ง Please board the train at platform number seven. Thank you. โปรดทราบ ผู้โดยสารที่เดินทาง
ครับทุกคนเดี๋ยวผมก็ปิดคลิปกันที่ป้ายรถเมล์สถานีรถไฟหัวลำโพงเลยนะทุกคน คลิปนี้สั้นๆนะไม่มีอะไรนะ ต่อเนื่องจากคลิปที่พาไปเดินถนนทรงวาดแล้วก็มาต่อคลิป ที่เดินมาถนนเจริญกรุงแล้วมาแวะกินอ่าลอดช่องสิงคโปร์ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนบ๊ายบาย